สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Honda cbr หกห้าศูนย์ รถปี สองพันสิบสาม คันนี้ลาย Kevlar นะครับ คือทำ fairing มา Kevlar นะครับสำหรับคนชอบนะครับ คันนี้ผมดูตำหนิแล้วไม่มีล้มชนมานะครับ แล้วก็เป็น เอ บี เอส คันนี้ได้ยาง Pirelli หน้าหลังสายฟ้านะครับ ดอกเหลือๆนะครับ ค่อนข้างนิ่มเลยนะ ดูดิจิกจะเป็นรอยอยู่เลย โอเค ให้ดูรอบคันกันนะครับ ตำหนิมันก็จะมีแบบว่าสติกเกอร์อาจจะลอก ไม่ครบมาแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรไม่เรียบอะเออ แต่ส่วนอื่นก็เรียบอยู่นะครับ บางบางที่ก็เรียบนะครับ เออ อ่ะให้ดูรอบคันนะครับ ปัจจัยหลักเราคือเครื่องนะครับ เครื่องเป็นรอยไหมไม่เป็นนะครับผม เครื่องใสนะครับ ได้ขาแต่งซ้ายขวาได้โซ่หมุดเงิน ครับ ยางดอกเหลือนะครับ ไม่เหลือนะครับ จะหมดแล้วแต่ว่ายังใช้ได้อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน โลนะครับนี่ยังนิ่มอยู่นะครับ แต่อย่างน้อยก็ไม่เสื่อมสภาพนะครับ ถึงยางใกล้หมดนะ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันหน่อยได้ท่ออะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก <laughs> เป็นคอไทเทนะครับ แล้วก็มีตัวบางท่อเป็นคาร์บอน อ่า แล้วก็ได้ครอบถังนะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับ อ่าฮะ ประมาณนี้นะครับ เครื่องใสนะครับ ค่อนข้างจะใสเลย โอ้ล้อแดงสวยจริง ก็ตำหนินะคันนี้ก็อย่างที่บอกคือมันจะมีพวกหุ้มมาเป็นสติกเกอร์ แต่ว่ารอย ล้มมาผมไม่เห็นนะครับ ผมดูซ้ายขวาแล้วคือไม่เห็นนะ stopper ปกติศูนย์ตรงนะครับ ผมเช็คเรียบร้อยก่อนซื้อรถทุกคันเข้าร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเนี่ย คันนี้ก็ไม่ได้เติมน้ำมันอีกแล้ว แจ้งเตือนอีกแล้วนะครับ <laughs> พอดีมาจอดร้านนะครับ อ่ะ ไมล์สองหมื่นสามครับ สตาร์ทเลย อาจจะมีโอกาสสะดุดหรือว่ารอบเดิน ไม่นิ่งนะครับ เพราะว่าน้ำมันใกล้หมดนะครับเนี่ยแจ้งเตือนนะครับ อาจจะ อ่า อันนี้เครื่องเย็นๆนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยสบาย อ่า ไมล์สองหมื่นสามฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงท่อนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่าเราเรามาดูระบบไฟต่อนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา มาดูไฟหลังกันเลยครับ ไฟหลังหายนะครับ ไฟเลี้ยวแน่ถอดออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ระบบไฟปกตินะครับ โอเค ก็จะมีการลอยให้ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค ชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม